แม่แล้วเจ้าเขามาหมูข่อยว่าเขามา
พ่อยุทธจะไปใส่
จะไปหาลูกสาว
อิหยังได้อิหยังนั่น
แต่ไม่ทราบว่าจะ แต่ไม่ทราบว่าจะเจอหรือเปล่า
ได้อิหยังนั่น
ทะเรนทะเรน บักทุเรน
ฮะ
บักทุเรน
ทุเรียน
บักทุเรนดิ เออ
<laughs>
เอาลูกสาว
ฟังลูกสาวเพิ่นฝากอันมาตอนนั้น ตอนเขาเลิกแล้ว
ไปจะใส่ว่าจะขายผาอยู่บนดิ คุณนั่งขายผาอยู่บนอ่ะ
ที่ได้บันได
ฮะ
บันไดอยู่นี่ ทุเรียนไปฝากลูกสาวอีกพ่ออีหยังเกาะ
ฮะ
พ่ออีหยังเกาะ
ของคำพ้อง
พ่อคำพอง
โอ้มัน ซื้อบัตรของมาหลายเดี๋ยวตัวนี้
แต่สิได้ตาถือนี่แล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย ก็สิบ่ได้กินดอก
ลูกสาวไปขายบัตรเดี๋ยว
อ่ะให้แม่หน่อยก็ได้ถอดเข้า
ค่ะ
ให้แม่หน่อยก็ได้ มาทางพี่ฟัง ไง
ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แม่
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
มักมี่บอก
นี่
มักมี่
นี่น้ำ นะ เออเป็นฝากมาให้เพื่อน
ของไผพ่อ
ของพ่อคำคำคำพอง
พ่อคำพอง
ทุเรียนอันนี้แปดร้อยแปดสิบพะนะ
หลายๆเด้อ แปดแปดศูนย์
เออ แปดร้อยแปดสิบ แล้วก็ ทุเรียนหนึ่งลูก กับเงินอีกหนึ่งพันบาท
พ่อคำพองเนี่ย
ใช่พ่อคำพอง
ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อคำพองหลายๆเด้อจ้าขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ
ครับ ไปแล้วหนึ่ง
พ่อคำพอง
พอหยุดนางลงจะสิเห็นน้ำกันจังเห็น
ไม่หน่อยสิลง
สามเอลสีน้ำเงิน นี่บอ
บอกแดงน้ำเงินน้ำเงิน คำพอง
มีม่วงครับมีม่วง
อยู่ไหนอ่ะ ทีมอยู่อยู่ใส่อ่ะ เห็นแล้ว
พ่อคำพอง หนึ่งพันบาทเหมาะทุเรียนหนึ่งลูก ซ้ำหมอน
ของทุเรียนหนึ่งลูก
หนึ่งพันนะ
ให้มาแล้วหนึ่งพัน
ให้แล้วใช่ไหมอันนี้นายอีกอันนี้อันนี้
พวกให้กันลง
แม่นุช แม่นุช นี่นี่พ่อวิมล พ่อวิมล
พ่อพี่มนหรือพี่
พ่อวิมลน่าจะน่าจะหนึ่งพันนะ
พี่มนหรือพี่มน
วิมล แม่นุชแหละใส่ซองมาแม่นุชเปิดใส่ซอง
ค่ะ
อันนี้ของของของพ่อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วิมลอันนี้พ่อนิ่มเต่างอย
พ่อนิ่ม
แกฝากมาให้ประจำ
ห้าร้อย ค่ะ
ถึงมือแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ
แม่หน่อยเป็นผู้รับเองครับ
ค่ะแม่หน่อยรับแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวมื้อแรกแม่หน่อยเช็ดมาไล่เด้อจ้าเด้อ
อันนี้เมียนเอาเองได้ป่ะ อันนี้เมียนเอาเองได้ป่ะนี่เด้อ
จ้า
จ้า
สิเมียนเอาไปเมียนอยู่ในวงอะไรนี่
เสร็จแล้วจ้ะ นี่ หรือสิฝากไปเมียนให้ก็ได้
ทุกเราบอกพ่อ
<laughs>
เอาทุกบ่เบม
ฮะ
ทุกบ่เบม
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้
มันบ่ทันถูก
มันว่าถ้า
บ้ามันมันเรียนจากทุเรียนหาเปล่า
เบม
ฮะ
เบม
แต่ว่าคันนั้น
มันเบมไหนค่ะมันสุกอ่ะนี่
นี่ พอจักแล้วแต่ว่าเราว่าแปดร้อยแปด
แต่ว่าคันมันสุกเคยออกมันสิหอมดอกแม่หน่อย
เจจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
หน้าเด็กไม่มีค่ะพ่อพี่แต่
แต่รอเบิ่งข้างหน้า มีคนเข้าหรือคนออกคนออกคนออก
เฮ้ยไง
สวัสดีค่ะก่อนเป็นไรลูก
เห็นคลิป เห็นคลิปอัน
เป็นกอดขาแม่สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นคลิปเพิ่นนั่น
เอฟ ซี ก่อนลูกสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ เห็นคลิปเพิ่นอยู่กับเพิ่นพ่อใหญ่บ่
แม่ค่ะ
มันเรื่องสิคือบ่เห็น
แม่ค่ะอยู่เพราะว่าอยู่แต่กับเราตั้งแต่เกิดค่ะก็เรียน
เออ
ตาเป็นคนเลี้ยงนะ
บ่บ่อยากหาแม่เลยบ่อยากอยู่นำพ่อตาว่ะ
แม่
คิดฮอดพ่อตาสิลูกอเล็ก คิดถึงคุณตาไหม
ติกาเหรอ
คิดถึงคุณตาไหมคุณตาแกอยู่ไหน
จ้าอยู่บ้านนะอยู่หนาดเลยค่ะ
เรื่องมาก
แม่ค่ะ
คือไปอยู่น้ำคุณตากันเนาะ
<laughs>
พอเห็นพอเห็นแล้วเรื่องผู้ใดซ้ำตาไปเบิ่งคลิปแล้วหายพออย่างว่า
เออ
แม่สิอุ้มเอาก็บ่มาบ่
เออ
ไป
เอาเรื่องก่อนค่ะ
<laughs> ไปเดินเราเดินเราเดินสวยๆเลยเดินสวยๆนะพี่อุ้งยิงมาแล้ว
หญิงไปขายบัตร
เออ
ไป
เออพี่ขายบัตร
ขายบัตรช่วยพี่อุ้งยิงไป
เดี๋ยวรออีกนิดก่อน ไป
ใหญ่เฮ้ย
เข้าหรือออก อันนี้
นี่เพิ่นกับเขามาตัวนี้
มาหายน้ำแดง
สวัสดีค่ะ
มามาพญายศเออวันนี้ไม่จริง โอ้ยฟังจากคลิปเนาะ ถ่ายยัง มาไม่จริงมาไม่จริงหายไปไหนแล้วไม่จริงหายแล้วเนี่ย โอ้ยเอฟซีหันแดงนี่มา
ปั๊มไม่ต้องออก
แดง มามึงถ่ายยังมึงถ่ายยัง ถ่ายมาส่งให้ มาไม่จริงไหมน้อง พี่น้องเขา มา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  เอากล้องเอากล้องนี้ก่อนเด้อ เอาไหน มาพี่นากล้องนี้ก่อน หนึ่งสองสาม ป๊าด
มาสระบุรีตั้งหลายรอบแล้วก็ไม่ได้ไป
เจ้าไม่ได้ไปไหนเขามาคอยที่บ้านตัวเนี่ย
เย่
หาโอกาสตรงนั้นไปหนองแคมาไทยพัสดุอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
ไม่ได้ไปสักที
อันนี้ใกล้บ้านใช่ไหม
ไว้ที่ไปมันไก่อยู่นะเขาจะไม่ได้หนีไม่ไปเลย
เออ
เอาอย่าไปพูดเสียง
เอาไปเสียงในคลิป
เราคนภาคกลาง
ได้ได้ได้
แต่ก่อนติดตามนี้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่มันเสียเครื่องนั้นน่ะ
จ้า
หายไปหมดเลยโอ้โหจะได้ยังไง
กดใหม่แม่กดใหม่กดติดตามใหม่
อันนี้ เข้ามาแล้วบ่แม่ แล้วกลับไปปั๊มแขนบอก
ใช่ใช่ใช่
กีมยังไม่ได้ปั๊ม
เออเออเดี๋ยวไปปั๊ม
อ๋อ ปั๊มก่อน
ปั๊มแม่
ขออนุญาตประกาศนะครับใครที่ซื้อบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับให้ปั๊มแขนด่วนเลยนะครับที่หน้าประตู ใครที่ซื้อบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับให้ไปปั๊มแขนที่หน้าประตูนะครับ ด่วนด้วยนะครับตอนนี้เลยนะครับขอบคุณครับ
จ้า
เอาเบิ่งเจ้าตลอดไปดิมาสักเดือน
เวอร์